สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Walking Dead Gamer ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับครับผม กลับมาเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ จะมาแจก ตามคำขอแฟนคลับที่ทวง หน้ามาครับ RAFAEL VARANE ครับ ทีมชาติฝรั่งเศสของกองหลังของเรอัลมาดริดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลัง เนื้อหอมครับอยากได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ First name ก็ราฟาเอลครับ Last name ก็วาราน Commentary นี่ก็ภาคชื่อนี่ก็ลองไปหาดูนะครับ Kit name นี่ก็วารานครับ วารานใส่ kit number เบอร์ 4 ครับ ทีมชาติฝรั่งเศส เกิดปี 1993 ครับ เดือนก็ April นะครับ birthday ก็ 25 ครับ มาดูส่วนสูงของวารานครับ วารานก็สูงที่6ฟุต3ครับ น้ำหนักผมปรับที่ 169 ครับ ตำแหน่งวารานนี่ก็ defender ครับ เป็นเซนเตอร์กองหลังครับ ถนัดขวาครับผม มาดูการปรับหน้ากันเลยครับ นี่ครับ RAFAEL VARANE ครับ ทีมชาติฝรั่งเศส มาดูสีผิวครับ สีผิวก็สีที่ 2 ครับ ก็ แถวที่ 2 ช่องแรกเลยนะครับ นี่นะครับโอเคครับ มาดูตากัน ตานี่ผมก็ปรับไว้ที่ ช่องแรกแถวที่ 3 ครับ 1 2 3โอเคนะครับ เข้ามาปรับตา นี่ครับ ตาก็ ปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีของตานี่ก็ ช่องที่ 3 ครับ สีน้ำตาลเข้มครับ นี่นะครับ วารานครับ ต่อไปมาดู คิ้วครับ คิ้วก็ปรับที่ช่องแรกแถวแรกช่องที่ 2 ครับ 1 2 ครับ นี่ครับ โอเค แล้วเข้ามาปรับครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ สีคิ้วนี่ก็ สีน้ำตาลเข้มครับ จะกลายเป็นสีดำนะครับ โอเคครับ มาดูต่อไป ก็จะเป็นจมูกครับ จมูกวาลานี่ผมก็ไม่คิดเยอะครับ ก็ปรับเป็นที่แถวแรกช่องแรกเลยครับ แถวแรกช่องแรกครับ เข้าไปปรับจมูก นี่ครับ ปรับตามนี้เลยนะครับ ถัดไปก็มาดูปากครับ ปากนี่ผมปรับไว้ที่แถวแรกช่องที่ 2 ครับ 1 2 นี่นะครับ นี่ครับ ปรับไปครับ นี่ครับ ปรับเข้าไปตามนี้นะครับ วาลานครับ มาดูโครงหน้ากันครับ โครงหน้านี่ ปรับไว้ที่แถวที่ 2 ช่องที่ 4 ครับ 1 2 3 4 ครับ โอเคนะครับ เข้าไปปรับก็ปรับนี่ครับ โครงหน้าใหญ่นี่ก็ ไม่ต้องปรับเท่าไหร่ครับ ถ้าจะปรับให้มันใหญ่อีกนิดก็ นี่ครับ ปรับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ กรามวารานจะใหญ่ๆหน่อยครับ และโครงหน้าข้างตรงตาก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ มาดูคางครับ คางก็ปรับไว้ที่แถวที่2แถว2ช่องที่2ครับ1 2โอเคครับ แล้วก็เข้ามาปรับตามนี้นะครับ นี่ครับ วาราน มาดูหูของเขาครับ หูของเขานี่ผมก็ปรับที่แถวที่2ช่องที่4ครับ1 2 3 4ครับ ก็เข้าไปปรับครับ หูวารานก็จะเป็นแบบหูเล็กๆหน่อยครับ ไม่ยาวครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ แล้วก็นี่ไม่ต้องปรับครับ มาดูทรงผมครับ ทรงผมวารานนี่ก็ short hair ครับ ผมปรับไว้ที่แถว3ช่องที่4 1 2 3 4 แล้วก็จะมีอีกทรงผมหนึ่งครับ ทรงผมนี่แถวแรกช่องที่5 6 7 ช่องที่7 นี่ก็น่าจะได้ครับ แต่ว่าชอบทรงไหนก็ลองไปปรับดูนะครับ แต่ว่าผมทรงนี้มันจะทำให้หน้ายาวๆเหมือนครับ โอเคนะครับ มาดูหนวดเขาหนวดเขาวารานไม่มีนะครับ ถ้าจะมีก็ นี่ครับ เป็นหนุ่มกะลาเลยครับ <laughs> มาดูคิดครับ วารานนี่ก็ ที่จริงวารานใส่พูม่าสีขาวนะครับ พูม่าสีขาวไม่มีก็ใส่นิวบาลานซ์สีขาวครับ เพราะว่า EA มันอัปเดตส่วนมากจะเป็น Nike ครับ Nike อัปเดตมาแล้ว แล้วก็ Adidas ครับ Adidas นี่ก็อัปเดตเพียบเลยครับ โอเคนะครับ พูม่ายังไม่อัปเดตครับ kit stock ก็เอเวอเรสต์ครับ นี่ครับ เสื้อนี่วารานไม่ค่อยใส่รัดรูปเท่าไหร่นะครับ ครับ ก็จะมีท่าดีใจ ท่ายิงฟรีคิกครับ แล้วก็นี่ครับท่าวิ่งวาราน ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ